สวัสดีครับ สวัสดีแฟนราชันชุดขาวทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องนัดกาสติยานะฮะ อัปเดตข่าวสารรายวันยามเย็นประจำวันพฤหัสบดีที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ กลับมาอัปเดตข่าวสโมสรกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้มีข่าวของบราฮิมดิอาซนะครับ ที่ต้องบอกว่า โอ้โห ไปจดสิทธิบัตรนะ ท่าดีใจ ของตัวเองอะ่ะ เออ แบบไหนเดี๋ยวไปดูกันนะครับ จดทำไม เดี๋ยวไปดูกันนะ แล้วก็มีข่าวของเกี่ยวกับสโมสรโลกนะครับ เขาบอกว่าชิงแชมป์สโมสรโลกเนี่ยมีเงินรางวัลรวมแล้วนะครับ หนึ่งพัน ล้านเหรียญสหรัฐ นะ โคตรเยอะ นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะฮะ แล้วก็มีข่าวของโกนาเต้ด้วย โอ้โห คือโกนาเต้เนี่ยข่าวมาประมาณวันนิดๆแล้วนะครับ วันกว่าๆแล้วนะครับ ซึ่ง เอ่อต้อง ขอใช้คำแบบนี้ก่อนนะ ว่าหรือ <laughs> นะครับ เพราะว่าเอ่อมันมีการเชื่อมโยงด้วยนะครับ เชื่อมโยงแบบไหน เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำคัญมากๆนะฮะคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะ ก็เมื่อวานเพิ่งไลฟ์ไปสดๆนะครับนะวันนี้ก็มาเจออีกแล้วนะฮะพรุ่งนี้เจออีกแล้วนะพรุ่งนี้มาดริด Talk on Friday นะครับ ช่องสมตวยนะ เวลาหนึ่งทุ่มนะครับ อย่าลืมแล้วกันนะอ่ะโอเค ก่อนอื่นนะครับ ขอพาทุกคนเนี่ยไปเริ่มที่ตรงนี้ก่อนนะครับ ก็ เป็นรายชื่อแคนดิเดตนอมินีนะฮะสี่นักเตะ Player of the Week นะฮะ ประจำสัปดาห์นี้ของ ยู ซี แอล นะครับ อาริซงเบเกอร์ลิเวอร์พูลโอ้โห คือผมอะไม่ได้ดู แบบ full match หรอก แต่ผมอะดูแค่แบบไฮไลท์อะแม่งอาริซง โคตรเหนียว ทุกคนไปดูนะ คือมันเวอร์ เหมือนแบบ ตีบวกอะถ้าเป็นในเกมอะตีบวกน่าจะบวกเก้าเลย <laughs> เกมเมื่อคืนนี้กับปารีสแซงต์แชร์แมงนะฮะ ลองไปดูได้นะครับผมไม่ว่าจะดู full match หรือว่าดูเป็นไฮไลท์นะครับแฮร์รี่เคนคนนี้ก็ยิงมหากาฬจริงๆนะฮะ คือจะไปอยู่ทีมไหนก็ยิงดีเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับ ก็มีรายชื่อนะครับ โอเดกาดคนนี้ก็สร้างสรรค์เกมดีนะ คือเกมกับอาร์เซนอลชนะ เจ็ดหนึ่ง เขาก็มีส่วนร่วมเยอะมากพอสมควรนะครับ โรดิโก้ลูกยิงสวยๆนะครับ หักเข้ามาเหมือนแกเรตเบลยิงซ้ายสุดยอดนะครับ ก็ ไม่รู้ดิ คือถ้าดูความว้าวนะ ผมว่าอาจจะเป็นอาลีซง แต่ถ้าเราอยากเอียงอ่ะ มันก็โรดิโก้อยู่แล้ว <laughs> นะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับว่าใครจะได้ Player of the Week ประจำสัปดาห์ของ ฟีฟ่า ไอ้ของ ยูเอฟ่า นะครับ แล้วก็ไปเริ่มที่บราฮิมดิอาซนะครับ ข่าวตรงนี้นะ ก็เป็นเกี่ยวกับการจดสิทธิบัตรนะครับ คือเรารู้อยู่แล้วเนาะว่าเนี่ยคือท่าดีใจของบราฮิมเขานะครับผม ซึ่งมันก็เหมือนท่าดีใจของนักเตะทั่วๆไปนี่แหละนะครับ แต่ครั้งนี้เขาบอกว่าคือบราฮิมเนี่ยจดสิทธิบัตรเพื่ออาจจะเป็นการแบบอนาคตนะทางธุรกิจอะไรแบบนี้นะครับมาริโอ คอเตกาน่าจาก The Athletic ยู เค นะครับ รายงานบอกว่าบราฮิมดิอาซนะครับได้จดสิทธิบัตรท่าฉลองนะฮะแบบเปิดแขนนั่นแหละนะเป็นเครื่องหมายการค้าของเขาอย่างถูกต้องตามกฎหมายไปแล้วนะครับ ซึ่ง มันจะเป็นการรักษาสิทธิ์ของเขานะครับทางธุรกิจในอนาคตเผื่อหากมีการถ้าจะเอาโลโก้เอาไปทำโลโก้อะหรือว่าเอาไปทำแบรนด์นะครับอันนี้แหละเป็นสิทธิบัตรของเขาใครเอาไปลอกเลียนแบบเอาไปก๊อปปี้ก็โดนฟ้องได้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับความสุขณเวลานี้กับสโมสรนะครับทางผู้สื่อข่าวมาริโอคอเตกาน่าก็บอกว่าบราฮิมเนี่ยมีความสุขมากนะกับเรอัลมาดริดนะครับแต่เขาต้องการรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งของทีมอย่างชัดเจนเพื่อเขาอ่ะจะได้แสดงศักยภาพของตัวเองออกมาให้ได้มากที่สุดนะครับสำหรับอันเชลอติแล้วก็ทีมสตาฟโค้ชก็มองว่าบราฮิมเนี่ยสามารถทำอะไรได้มากกว่าการทำประตูและแอสซิสต์ ถ้าแบบนี้ ก็อาจจะมองไปถึงการที่เป็น backup แบบ number one น่ะในเรื่อง backup นะครับในตำแหน่งกองกลางตัวรุกตำแหน่งมิดฟิลด์นะฮะหรือว่าในตำแหน่งกองหน้าก็ตาม นะครับ คือตอนนี้เนี่ยเอาจริงนะผมว่า ด้วยศักยภาพของบราฮิมเนี่ยก็ไม่แพ้กับนักเตะตัวรุกคนอื่นๆนะแต่อาจจะไม่ได้แบบโดดเด่นแล้วก็มีความแบบเฉิดฉายในด้านใดด้านหนึ่งนะครับสิ่งที่เห็นชัดเจนของบราฮิมตอนนี้ก็คือความที่มุดเก่ง อ่าตีนตะขอนะครับก็คือแบบว่าถ้าได้บอลอยู่แล้วเนี่ยคือ คนจะมาแย่งอ่ะแย่งยากมาก อันนี้เนี่ยคือสิ่งที่เราเห็นชัดเจนกับบราฮิมแต่นะครับถึงกระนั้นยังไงก็ตามเขาก็เป็นตัวสำรองอยู่ดีตรงนี้แหละเขาอยากให้สโมสรแสดงความชัดเจนว่าอ่ะ คือถ้าผมอยู่เนี่ย สุดท้ายแล้วผมก็นั่งดองใช่ไหมนั่งเป็นสำรองใช่ไหมหรือให้ผมสำรองแต่ก็เปลี่ยนผมลงเกือบทุกเกมหรือว่าทุกเกมเลยนะครับต้องการความชัดเจน เพราะถ้านักเตะคิดแบบนี้นะ นักเตะสามารถแบบย้ายนะครับคือ คือต้องบอกแบบนี้ว่าคือไม่ได้หมายถึงว่าสโมสรปล่อยเลยอะไรแบบนี้นะไม่ใช่นะครับ ถ้านักเตะมีความกระหาย priority หลักของนักเตะเนี่ยคือการที่ได้ลงสนามเล่นบ่อยๆเพื่อที่จะแบบ รักษาสภาพร่างกายก็ตามรักษาฟอร์มตัวเองก็ตามไปเล่นกับทีมชาติเล่นกับสโมสรนะครับแบบนี้นะผมว่า ถ้าหากมันไม่ถูกใจเขาอะ ถ้าความชัดเจนนั้นอะมันไม่ถูกใจเขาอะเขาอาจจะพิจารณาย้ายทีมก็ได้นะอันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับก็ต้องมารอดูกันอีกทีแต่ก็ สำหรับผมนะผมว่าบราฮิมก็เป็นนักเตะที่เก่งคนหนึ่งอะแต่ด้วยการลงเป็นตัวจริงเนี่ย มันเป็นเกมไปนะเออที่เราเห็นนะครับคือไอ้ช่วงแรกๆอ่ะเขาจะเป็นแบบ อ่าตัวสำรองที่ลงมาเปลี่ยนเกมอะไรแบบนี้น่าจะดีกว่า super sub ที่เขาเรียกกันนะครับ แต่ถ้าให้ลงตัวจริงเนี่ยก็ยังไม่ work ใช่ไหมสุดท้ายก็เปลี่ยนออกเอาคนอื่นลงแทนอยู่ดีอะไรแบบนี้นะครับแต่ด้วยเกมล่าสุดมาเนี่ยคืออย่างที่บอกนะมันด้วยความกระหายของเขาหนึ่งนะฮะแล้วก็สองจูดเจ็บไปสามคือน่าจะเกี่ยวกับบทสัมภาษณ์ของซิมิโอเน่อย่างที่บอกนะมันก็บวกกับความกระหายของเขาอะ สุดท้ายยิงได้ไปดีใจนะครับเสร็จแล้วก็ไปไปพูด แบบที่หน้าอัฒจันทร์ฝั่งซิมิโอเน่เออประมาณนั้นอ่ะเออไม่เห็นผมอยู่ในสายตาเหรอเนี่ยเนี่ยผมลงยิงให้ดูแล้ว <laughs> อะไรแบบนี้นะครับก็มารอดูกันนะครับแต่ก็น่าจะหาทางออกได้อยู่นั่นแหละนะครับสำหรับบราฮิมดิอาซนะครับแล้วก็ไปต่อกันที่เรื่องราวของทางฟีฟ่ากันหน่อยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเงินทองทองเขาบอกว่าโอ้โหเงินรางวัลเนี่ยเยอะมากนะ หนึ่งพัน ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ คือ ต้องบอกแบบนี้ว่าคือมันจะไปเตะที่อเมริกาเขาก็เลยแปลค่าเงินอ่ะเป็นค่า ยู เอส ดอลลาร์นะครับผมเดี๋ยวผมแปลให้ละนะครับเป็นเงินยูโรเพราะว่าเราจะคุ้นชินกับเงินยูโรซะมากกว่าเนาะเป็นการรายงานของสื่อ Sky Sports จากอังกฤษนะครับเขาก็ขึ้นเป็น breaking บอกว่าเงินรางวัลรวมนะครับผมของการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกเนี่ยปี สองพันยี่สิบห้า นะฮะจะอยู่ที่ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราว เก้าร้อยยี่สิบห้า ล้านยูโรนะครับส่วนแชมป์แชมป์ในรายการนี้นะครับก็จะได้รับเงินประมาณหนึ่งร้อยล้านยูโร อ่าต้องบอกแบบนี้ว่าทุกเกมที่ได้เล่นเนี่ยมีเงินทุกเกมแพ้ชนะเสมอมีเงินทุกเกม แค่มีชื่อในรายการนี้ก็ได้เงินแล้ว นะครับ อ่ะไหนๆก็ไหนๆไปดูโปรแกรมของเรากันหน่อยนะครับโปรแกรมของเราก็มีตามนี้นะตามตารางกลุ่ม A กลุ่ม B ถึงกลุ่ม H เนี่ยเรารู้อยู่แล้วนะครับแต่ด้วยแมตช์อ่ะทุกคนเห็นไหมข้างหลังผมนะครับมีอยู่สามแมตช์ที่เราต้องเล่นเพราะเราเจอสามทีมนะครับมันไม่ได้มีแบบเย้าเยือนเย้าเยือนอะไรนะเพราะว่าเราไปเล่นที่อเมริกาเนาะ ซึ่งอย่างที่บอกนะครับไอ้ถ้วยตรงนี้เนี่ยคือ FIFA Club World Cup อะปกติจะเตะไม่ใช่ช่วงนี้ใช่ไหมอ่าจะมีการสอดแทรกเตะในช่วงแบบอ่าซีซั่นไปแต่อันเนี้ยเขามาเตะหลังจากที่จบซีซั่นไปแล้วนะครับ มันเลยมาทดแทน นะในช่วง pre-season ไปเลยสำหรับทีมที่ได้เข้ามาเล่นในณตรงนี้นะครับโปรแกรมของเรอัลมาดริดนะครับจะมีเกมไหนบ้างเดี๋ยวไปดูกันไล่เรียงจากข้างบนเลยนะครับเกมแรกนะครับจะเป็นคืนวันพุธที่สิบแปดมิถุนายนนะครับเวลาตีสองนะครับที่จะเจอกับอัลฮิลาลเนี่ยแหละนะ เกมที่สองนะครับก็เป็นคืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนเวลาตีสองนะครับเจอกับปาชูก้าเคยเจอแล้ว ที่ อินเตอร์คอนติเนนทัลคัพนะครับ แล้วก็เกมสุดท้ายนะครับจะเป็นช่วงเช้าเลยอันนี้เวลาจะแปลกหน่อยนะครับเช้าเลยนะครับเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนเวลา แปดโมงตรงตอนเช้านะฮะเคารพธงชาติเสร็จดูได้เลย <laughs> นะครับก็เจอกับ Red Bull ซาบวก คือเขาวางแบบนี้ทีมเหย้าทีมเยือนทีมเหย้าทีมเยือนมันมันก็เหมือนประมาณเลือกชุดให้นั่นแหละนะครับนัยยะสำคัญนะนะ มันก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องจำนวนตั๋วที่ขายด้วยอะไรแบบนี้มั้งอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่นะครับอย่างที่บอกเรามันเป็นสนามกลางอะไปเตะที่อเมริกามันก็ไม่ได้มีผลอะไรนะครับนอกจากทีมในอเมริกาเดี๋ยวขอลองมาดูหน่อยนะ มีอยู่ไหมทีมในอเมริกาก็มีเอ่ออินเตอร์ไมอามี่เนี่ยแหละนะครับเนาะ มีมีอีกไหมเนี่ย อืมไม่มีแล้วมั้งมีอินเตอร์ไมอามี่ทีมเดียวมั้งอาจจะได้เปรียบเล็กๆแต่ ผมว่ามันก็ไม่ได้เปรียบมากขนาดนั้นหรอกเพราะว่า <laughs> เราไม่ได้ไปเตะในสนามของอินเตอร์ไมอามี่นะครับไปเตะสนามอื่นนั่นแหละ นะอ่ะเดี๋ยวค่อยมารอดูกันในช่วงปิดช่วงอ่าซีซั่นไปแล้วนะครับเดือนมิถุนายนนั่นแหละนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยอิบราฮิมาโกนาเต้กันหน่อยนะอันนี้ก็เป็นการรายงานของลูอิสติลนะครับจาก สื่อ Daily Mail นะครับสื่อถ้าฟังจากแค่ Daily Mail นะ มันก็เป็นสื่อทั้งมีทั้งเต้าทั้งแบบปริมาณเชิงปริมาณแต่ถ้าไปเจาะจงที่ผู้สื่อข่าวรายงานเนี่ยบางคนก็ tier ระดับ top เหมือนกัน ลูอิสติลเป็นสายลิเวอร์พูลเลยนะครับลองไปดูได้นะครับใน Twitter X ของเขาเนี่ยข่าวลิเวอร์พูลล้วนๆอัปเดตนักเตะบาดเจ็บการปล่อยตัวการซื้ออะไรแบบนี้แล้วก็ข่าวการซื้อขายทั้งหลายของลิเวอร์พูลนะฮะเขารายงานผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขา tier ไหนนะ คือถ้าดูจากข้อมูลของเขาเนี่ย เอ่อให้ tier สองก่อนแล้วกัน นะแต่ถ้าฝั่งอังกฤษน่าจะคุ้นชินกับชื่อเขาดีนะครับ เขารายงานขึ้นเป็น breaking นะครับใน Daily Mail นั่นแหละนะครับบอกว่าเรอัลมาดริดนะครับสนใจในตัวของอิบราฮิมาโกนาเต้อย่างจริงจังแล้วก็อยากเซ็นสัญญากับปราการหลังตัวหลักวัย ยี่สิบห้า ปีของลิเวอร์พูลนะครับโดยโกนาเต้นะครับย้ายมาจากอาร์เบไลป์ซิกนะในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยค่าตัว สี่สิบ ล้านยูโรนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยมีสัญญากับลิเวอร์พูลจนถึงปี สองพันยี่สิบหก นะครับก็คือเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบหก ก็หมดสัญญาละ อย่างที่บอกพอมันมีข่าวว่าแบบนักเตะเหลือสัญญาหนึ่งปีเนี่ยนะเอาไปเชื่อมโยงหน่อยเพราะว่ามาดริดหากองหลังอยู่อ่าแบบนี้ โอ้โห ทุกคนคิดง่ายๆเลยนะ ถ้าเราไปเอาเทรนต์บวกกับโกนาเต้ ลิเวอร์พูลเขาจะรู้สึกยังไง เขาจะคิดยังไง ไม่มีทาง ผมว่า ถ้าพูดถึงลิเวอร์พูลอะ เทรนต์มีเปอร์เซ็นต์ได้ มีเปอร์เซ็นต์เลยแหละ ที่จะได้เทรนต์แต่โกนาเต้เนี่ยเดี๋ยวผมคิดว่าจบฤดูกาลนี้เดี๋ยวเขาก็คงคุยกับลิเวอร์พูลต่อสัญญาเพิ่มนะฮะ แต่ถ้าสมมุติมันพีคมากเลยนะ ไม่ต่อสัญญาจริงมาดริดเข้าไปคุย แล้วก็ปล่อยในราคาแบบ หกสิบ ล้านยูโรอะไรแบบเนี้ย เฮ้ย โห มันจะว้าวมากนะ คือโกนาเต้ยืนคู่กับราอูลอาเซนซิโออย่างนี้เหรอ อืม คือเอามาเอามาเสริมทัพอะแน่นอนอยู่แล้วนะครับ แต่ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเกิดขึ้นไหมบางคนบอก โอ้โหพี่ นะ ผมผมไปเห็น คือผมเอาข่าวเนี้ยไปโพสต์ในเพจนะครับ เขาก็บอก โอ้โห ระดับโกนาเต้ต้องร้อย ร้อยล้านยูโรขึ้นอะไรแบบนี้นะครับ อ่ะ ก็มาดูรอดูกันนะครับ ว่าแบบมันจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า แต่ผมว่ายากนะครับ น่าจะได้เทรนต์นี่แหละ เพียงแค่คนเดียวนะครับ และไปแถมข่าวกันหน่อย วันนี้ก็ไป Happy Birthday สโมสรเราหน่อยนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปีแล้ว โอ้โห สุดๆ ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าศูนย์สอง นะครับ เดี๋ยวมาดีนะ เกียรติประวัติ อ่ะ คือในเว็บไซต์ของสโมสรเนี่ยเขาลงเกียรติประวัติหมดเลยนะครับ ทีมชาย ทีมหญิง บาสเกตบอล ทุกอย่างหมดเลยนะครับ แต่เราเชียร์ฟุตบอลใช่ไหม ก็เจาะจงมาที่ฟุตบอลหน่อยนะครับ ไปดูเกียรติประวัติถ้วยแชมป์ทั้งหมดนะครับ ก็คือ ทีมชายฟุตบอลนะครับ ยู ซี แอล สิบห้า สมัยนะครับ สโมสรโลก เก้า สมัย ยูฟ่าซูเปอร์คัพ หก สมัย ยูฟ่าคัพ สอง สมัย แชมป์ลาลิก้านะครับผม สามสิบหก สมัย โกปาเดลเร ยี่สิบ สมัย สเปนิชซูเปอร์คัพ สิบสาม สมัย โกปาเดลาลิก้านะครับ อันนี้มันจะเริ่มเป็นถ้วยเก่าละ หลังจากถ้วยโกปาเดลาลิก้าเนี่ย มันเริ่มจะเป็นถ้วยเก่าๆละ เราไม่ค่อยคุ้นชินเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เป็นแชมป์หนึ่งสมัย ลาตินคัพ สอง สมัย ถ้วยสโมสรโลกเล็ก นะฮะ เขาบอกว่าสโมสรโลกขนาดเล็กอ่ะ ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่น่าเราไม่น่าจะเกิดทันนะดูนะฮะสองสมัย แล้วก็ถ้วยอิเบโรอเมริกาหนึ่งสมัยนะครับ ก็เยอะเหมือนกัน เยอะอยู่แล้วดูในตู้ดิ คือครั้งหนึ่งในชีวิตผมนะ ถ้าผมมีโอกาสแล้วมีเงินนะ ผมไปแน่ว่ะห้องเนี่ย แม่งอยากไปถ่ายแบบ คือผมจะถ่ายทั้งวิดีโอ ทั้งคอนเทนต์ ทั้งรูปนิ่ง รูปนิ่งเนี่ยถ่ายมาเป็นสามยี่สิบสามสิบรูปอะถ่ายแน่นอนกับถ้วยนี้ถ้วยนี้ถ้วยนี้ไปยืนท่ามกลางถ้วยโอ้โหแม่งจะฟินมากเลยว่ะ แต่ก็ยากมากเลย <laughs> คือโอ้โห จะไปเบนาเบลทั้งทีอะนะฮะค่าตั๋วค่าทุกอย่างอะนะฮะ เป็นแสน นะมารอดูต่อไปในอนาคตนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตข่าวนะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่นะฮะอย่างที่บอกนะเดี๋ยวมาเจอต่อเนื่องเลยนะครับเมื่อวานก็เจอกันวันนี้เจอกันพรุ่งนี้เจอกันอีกนะครับเอาให้แบบเบื่อไปเลยนะครับพรุ่งนี้ก็มารี Talk on Friday ช่องสมต่วยนะครับเวลาหนึ่งทุ่มนะค่อยมาเจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ช่องนัทกาซิยาขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำคัญมากๆนะคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับสวัสดีครับ